นอกจากเว็บไซต์ข่าวใหญ่ๆแล้ว โลกของ C&C เนี่ยเต็มไปด้วยเว็บไซต์ community ที่เกิดจากความรักของแฟนๆ พร้อมจะแบ่งปันข้อมูล mod และพูดคุยกันอย่างลึกซึ้ง และอีกหนึ่งชื่อที่แฟนๆ Command Conquer โดยเฉพาะสาย mod เนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันก็คือ CnCLabs CnCLabs เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่โตหรือมีข่าวสารรวดเร็วเท่ากับเว็บอื่นๆ ในเครือข่ายใหญ่กว่า แต่สิ่งที่ทำให้ CnCLabs เนี่ยมีเอกลักษณ์และเป็นที่จดจำก็คือ การในเนื้อหาที่เชิงลึก การ mod เกม และ community ที่ค่อนข้างเฉพาะทาง CnCLabs เนี่ยมีแรงน่าสนใจโดยยุคที่ยังแบบ active อยู่นะครับ คือ 1. แหล่งรวม mod และ Tools เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ modder มีการแชร์ mod ใหม่ๆ เครื่องมือในการสร้าง mod และบทความสอนการ mod ของเกม C&C 2. ฟอรัมสำหรับ modder และผู้เล่นเชิงลึก เป็นที่ที่คนทำ mod เนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิค ผู้เล่นเนี่ยมาถามปัญหาเกี่ยวกับ mod หรือถกเถียงเรื่อง lore และ gameplay อย่างละเอียด 3. บทความเจาะลึกที่บางครั้งเนี่ยก็มีบทความที่มีการวิเคราะห์เนื้อเรื่อง unit หรือกลไกของเกม C&C ในมุมมองที่แตกต่าง 4. การสนับสนุนโปรเจกต์ mod CnCLabs เนี่ยให้ความสำคัญกับการสนับสนุนและโปรโมท mod ต่างๆ ที่สร้างโดย community และ 5. บรรยากาศที่เป็นกันเอง ด้วยความที่เว็บเนี่ยอาจจะเว็บที่ค่อนข้างเฉพาะทางกว่าทำให้ community เนี่ยมีความใกล้ชิด และช่วยเหลือกันได้ค่อนข้างดี CnCLabs เนี่ยคือตัวอย่างเว็บไซต์ที่ขับเคลื่อนด้วยความหลงใหลของแฟนๆอย่างแท้จริง โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักในการสร้างสรรค์และต่อยอดตัวเกม C&C ผ่านการ mod พวกเขาคือพื้นที่สำหรับคนเนี่ยที่อยากทดลองกับเกมที่พวกเขารัก แล้วก็เช่นเดียวกับเว็บไซต์ community หลายแห่ง เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยบทบาทของ CnCLabs ก็อาจจะลดน้อยลง หรืออาจจะไม่ได้active เท่าเดิม แต่ความทรงจำและผลงานที่เคยถูกแชร์ไว้ ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ Command Conquer Community